สวัสดีเพื่อนเพื่อนและกันระยาณมิตรทั้งหลายก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่12ของปีของราศาสต์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลาชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์เป็นคนซื่อตรงนะครับด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุรมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความฉเฉลียวฉะลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับเวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิตอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมากเพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมายเนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับพวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทําไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัละยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้อาจารย์ก็มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับลูกหลานพญานาคราชทั้งหลายนะครับตามหัวข้อเลยนะครับท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาพญานาคกำลังจะให้โชคใหญ่นะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอบกินไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าคำทำนายในลักษณะนี้เป็นเพียงการจับไพ่ดูพลังงานภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนไหนคนหนึ่งดังนั้นแล้วก็จะมีตรงกับบางท่านและก็มีตรงกับบางท่านนะครับขอให้กระยาณในมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่พลังงานที่ดีกลับไปนะครับเช็คดูก่อนว่าพลังงานเบื้องต้นมันตรงกับตัวเองไหมนะครับถ้าตรงก็ขอให้ฟังคลิปเนื้อหาข้างในต่อไปแต่ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับเอาละครับอาจารย์ขออนุญ,ญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณที อาจารย์วันนี้จงเปิดเผยพลังงานออกมาวันนี้ให้ชัดเจนนะครับพลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นพลังงานของลูกหลานพญานาคราชอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์และเป็นพลังงานที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเพชรในตรงหมายความว่าขอขยายความเพชรในตรงนะครับคือในช่วงที่ผ่านมานะครับในปี2ปีเนี่ย ท่านทั้งหลายนะครับจะพบเจออุปสรรคจะเขาเรียกว่าชีวิตจะดิ่งลงเหวเลยก็ว่าได้นะครับจากที่เคยมีเงินจากที่เคยมีทองมีฐานะทางสังคมมีเพื่อนฝูงมากมายเดี๋ยวนี้ต้องอยู่กับตัวเองต้องพยายามสู้กับความรู้สึกตัวเองนะครับในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านล้มนะครับมันทําให้ท่านตาสว่างขึ้นเพราะเมื่อก่อนนะครับ ท่านลวงดีหาเงินได้เยอะมีเงินเยอะนะครับเพื่อนฝูงมากมายญาติสนิทมิตรสหายเข้ามามากมายท่านจ่ายท่านช่วยเหลือผู้คนมากมายแต่ในวันหนึ่งที่ท่านสะดุดท่านหันกลับไปหาคนที่ท่านเคยให้การช่วยเหลือเขาเหล่านั้นทําเป็นไม่รู้จักท่านเขาเหล่านั้นเมินหันหลังให้กับท่านเรียกได้ว่าทําให้ท่านเจ็บปวดถึงสวงสุด,สด และทำให้ท่านตระหนักว่ามิตรภาพที่แท้จริงมันไม่มีเงินนี่มันทำร้ายคนได้จริงๆนี่คือพลังงานในวันนี้นะครับและคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านมาเจอคลิปนี้ตามหัวข้อนะครับว่าท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาพญานาคกำลังจะมาให้โชคใหญ่หมายความว่าถ้าท่านได้เจอคลิปนี้สิ่งอะไรก็ตามอุปสรรคอะไรก็ตามที่ท่านประสบพบเจออยู่นะครับ มันกำลังจะบรรลายหายไปในช่วงที่ผ่านมาท่านได้เรียนรู้ท่านได้รับกรรมในสิ่งที่ท่านประมาทแล้วการประมาทคือใช้เงินแบบไม่มีเหตุผลนะครับใช้ชีวิตแบบประมาทจึงทำให้ตัวเองต้องสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับและในวันนี้ท่านทั้งหลายรู้ซึงถึงคุณค่าต่างๆแล้วนะครับเขาเรียกว่าบรรลุ ถึงขีดแล้วคือช่วงที่ผ่านมาถึงกับขนาดว่าอยากจะฆ่าตัวตายอยากจะโดดตึกตายอยากจะกินยาฆ่าตัวตายมีหลายท่านนะครับแต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะลาจากโลกนี้ได้เนื่องจากมีพันธะอะไรบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งท่านไว้บางท่านอาจจะมีลูกที่ต้องดูแลบางท่านอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลอะไรเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านประสบพบเจอ อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะครับมันคือโชคชะตาของลูกหลานนาคราชที่จะต้องเจอโดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์ท่านจะต้องประสบพบเจอนะครับกับสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะหล่อหลอมความรู้สึกหล่อหลอมความเป็นทองแท้ในตัวท่านออกมานะครับ คนเกิดวันเสาร์เป็นหลักลองลงมาก็คือวันต่างๆดูได้เช่นกันนะครับขอให้ดูพลังงานและดูเขาเรียกเนื้อหาไล่เรียงมาว่ามันตรงกับชีวิตตัวเองไหมเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนับจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้นะครับขอให้เล่งทำความดีให้เล่งปฏิบัติดีเพราะในวันที่29ตุลาคม2566ที่จะมาถึงนี้นะครับเป็นวันที่ออกพรรษาองค์พญานาคราร ท่านจะขึ้นมาบันดาลทรัพย์ให้โชคแก่ลูกหลานพญานาคราชผู้ที่ปฏิบัติดีทำดีโดยเฉพาะคนที่ถือศีลกินเจคนที่ทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนานะครับอันนี้อาจารย์ขอกล่าวว่าพญานาคราชท่านไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับเราทุกๆพระองค์น,นะครับบางท่านเข้าใจว่าพญานาคราช ก็คือมีแค่9พระองค์นะครับความจริงแล้วพญานาคราชมีตั้ง66พระองค์ที่มีฤทธิ์มากมายนะครับแต่ละพระองค์นี้ก็จะมีบุญสัมพันธญกับแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจารย์นกตัวอย่างในสมัยที่อาจารย์ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของพญานาคราชนะครับเดินทางไปเกาคะคัมชโนดนี้ถึง3ครั้งนะครับเพื่อไปขอพรขอความโชคดีให้ตัวเองเกิด ความโชคดีมีเงินมีทองใช้เพราะเห็นคนอื่นไปขอได้หมดนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีข่าวดีไปแก้บนบางคนถูกเป็น10ล้าน30ล้านเราก็อยากได้บ้างอาจารย์ก็เดินทางไปนะครับ3ครั้งจากกรุงเทพไปนะครับแต่ก็ไม่เคยได้ทีนี้ก็คิดว่าอลองเดินทางไปที่เวียงจันท์ดูนะครับไปขอที่ตรงที่พระธาตุหลวงก็เดินทางไป และเดินทางไปที่เขาเรียกว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่มีพญานาคที่ถ้ำก็เดินทางไปนครพนมก็เดินทางไป,นนงไปสรุปคือเดินทางไปเกือบทุกที่เพื่อไปขอพอรองค์พญานาคราชแต่ไม่เคยที่จะได้รับพรกลับมาเรามาสงสัยว่าทําไมถึงไม่ได้พรจนมาทําสมาธิฝึกสมาธินักๆแล้วมาล่วงรู้ความลับว่าความจริงน่ะ เราจะขอพรกับองค์พญานาคท,ที่ท่านมีบุญสัมพันธ์กับเราแค่นั้นนะครับถึงจะเกิดผลพออาจารย์ได้มาร่วงรู้ก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าหาองค์ที่นั่งทางไหนดูว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับองค์ไหนจนได้มาร่วงรู้คือองค์ที่คอยดูแลเราที่คอยคุ้มครองเราคือ องพ่อวิรูปักโคนาคราชจนมาเป็นอาจารย์ในทุกๆวันนี้นะครับดังนั้นอาจารย์อยากจะแนะนําลูกหลานนาคราชนะครับการทําบุญสวดมนต์นั่งสมาธิบํารุงพระพุทธศาสนาถูกแล้วแต่ถ้าท่า,านนึงขอพรจากองค์พญานาคราชไม่ได้ท่านต้องเปิดเขาเรียกว่าดูดวงชะตาเปิดดูเข,ขาเรียกว่าหาผู้รู้หาผู้มีความรู้ให้ได้ว่าองค์พญ น้าคราชที่ท่านมีบุญสัมพันธ์กับเราคือพระองค์ใดเราจะได้เขาเรียกว่าสวดอ้อนวอนสวดบูชาพระองค์นั้นแบบเต็มๆต็มกาวอุทิศบุญอุทิศบุญเขาเรียกว่าถวถวายบุญถวายกุศลอะไรต่างๆที่เราสร้างให้กับพระองค์นั้นเต็มๆให้ท่านมีบรารมีที่สูงขึ้น ท่านจะได้มีเขาเรียกว่ามีพละกกาลังที่จะให้ผ่อนเราอันนี้คือเคล็ดลับที่อาจารย์อยากจะมาฝากนะครับดังนั้นแล้วลูกหลหนานนาคราชนะครับถ้าท่านบังเอิญได้มาฟังคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสําหรับคนที่รู้แล้วว่าองค์ไหนที่อยู่กับเรานะครับองค์ไหนที่อยู่กับัวดท่านและท่านบูชาแต่สําหรับคนที่ไม่รู้ก็ขอให้พยายามหาให้รู้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการบูชา จะได้ไม่เสียเวลาในการมูเตลูนะครับดึงพลังงานโฟกัสพลังงานสิ่งที่หวังสิ่งที่รอจะเกิดจะสำฤริจผลแบบเร็วแบบทันตานะครับเอาละครับนี่ก็คือพลังงานดีๆในวันนี้สําหรับลูกหลานหนาคร่านะครับหากกัลยาณมิตรท่านใดจะให้ความการุณาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคําแนะนํา ไปปฏิบัติใช้แล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเขามันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต,ต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กัลยาณามิตรทุกๆท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ขอให้ปฏิบัติดีทําตามคําแนะนําขอให้ได้รับโชครับลาบกันทุกคนในช่วงออกพรรษานี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ